สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำร้านอาหารอยู่ถนนบายพาสวงแหวนรอบในของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้รับทราบว่ามีร้านอาหารมากมาย แต่ขอแนะนำร้านแรกก่อนนะครับ เป็นร้านของครัวคุณนุ่นนะครับ ข้าวแกงบุฟเฟ่69 บาทนะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างเราไปรับชมได้นะครับ ก็มีอาหารอะไรที่น่าทานบ้างนะครับ ก็ลองไปพบกับเจ้าของร้านนะครับ จะแนะนำอาหารนะครับสำหรับบุฟเฟ่ต์วันนี้มีอะไรบ้างครับวันนี้อาหาร
สำหรับร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ครัวคุณนุ่นนะคะ
ครับ
เราก็จะอิ่มละ69 บาทนะคะ ลูกค้าเดินเข้าร้านมาก็สามารถหยิบจานนะคะ
หยิบจานได้เลย
ตักอาหารนะคะ
ครับ
ได้เลย
ไม่อั้น
ค่ะ แล้วก็เราจะมีพริกน้ำปลาน้ำพริกกะปินะคะ
พริกกะปิ
ก็น้ำพริกก็จะสับเปลี่ยนไปนะคะ ในทุกๆวัน
ครับ ครับ
ก็มีผักมีขนมจีนนะคะ น้ำยากะทินะคะผักทานคู่นะคะ
ขนมจีนครับ ครับ
อาหารวันหนึ่งนะคะ เราจะออก 15ถึง10 20 อย่างค่ะใช่เลยค่ะ
โอ้ อิ่มแน่นอน
ค่ะอีกแน่นอนค่ะลูกค้าสามารถทานได้ตลอดเลยนะคะ
นะครับอิ่มแน่นอน ครับ
ก็จะมีเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ จะมีผัดพริกแกงนะคะหมูนะคะ
ผัดพริกแกง
ลาบหมูค่ะ
ลาบหม
ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ
ู ซีอิ๊วหมู
ผัดพริกอันนี้ผัดไก่ผัดขิงนะคะ
ครับ
ค่ะ พะโล้ค่ะ
ครับ
พะแนงค่ะอันนี้ก็จะเป็นไก่ยอทอดนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นคั่วกลิ้งไก่ใช่ค่ะผัดผักรวมหมู
คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้ง
ผัดกะเพราอันนี้ผัดกะเพราเครื่องในนะคะ
ครับ ครับ
เขียวหวานไก่ค่ะ
ครับ
ต้มยำขาหมู อันนี้แกงเผ็ดรวมนะคะ
ครับ
แล้วก็แกงเผ็ดไก่ฟักทองค่ะ
โอ้วันหนึ่ง15 อย่าง
ใช่ค่ะ 15ถึง20 อย่าง
เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เราขายตั้งแต่9โมงเช้านะคะ จนถึงไปถึงบ่าย
โอ้
3 ค่ะ
บ่ายสามเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากอาหารคาวแล้วต่อไปอาหารหวานมีไหม
มีค่ะ แล้วก็จะเดินมาด้านนี้นะคะ ก็จะมีโซนของหวาน
มีอาหารหวานด้วยนะครับ นั้นท่านใดมานี่อิ่มแน่นอนนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
69 บาทเท่านั้น เรามาชมนะครับ
นอกจากอาหารนะคะ เราก็ยังมีเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีของหวานนะคะ
มีเครื่องดื่ม อ่า
มีน้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็จะมีพวกชาเขียวชาไทยในแต่ละวัน แล้วก็ผลไม้ค่ะ รวม
ผลไม้
ทั้งหมดนี้รวมใน69 บาทเลยค่ะ
69 บาทเห็นไหมครับมาดูน้ำแข็งใสนะครับนี่น้ำแข็งใสเม็ดเล็ก นะครับ ท่านใดมา ถนนวงแหวนหรือมาเที่ยวมุกวงแหวนรอบในจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ยเราก็จะมาพบกับบุฟเฟ่นะครับครัวคุณนุ่นนะครับ ก็เปิดตั้งแต่เวลา9 ถึง 15นะครับก็ มาเชิญมาอุดหนุนได้นะครับร้านครัวคุณนุ่นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอนำเสนอร้านที่อยู่ในถนนมุกสุวรรณรักษ์คือร้านครัวคุณนุ่นที่มีบรรยากาศดีนะครับ ตรงข้ามกับร้านคอฟฟี่บาร์นะครับตรงข้ามกันถนนบายพาสหาง่ายนะครับ วันนี้ก็ขอจะนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ